ดี้ทักหาเพื่อนไปเมื่อตอน ประมาณ 5-6 โมงถามไว้เป็นชาติมาแล้วทุกคนนี่เล่าให้ฟังเลยนะดี้ทักไปถามเป็นชาติและกะว่าจะชวนไปทำเล็บด้วยกันอ่ะดี้ก็พิมพ์ไปว่า มึงทำอะไรอยู่ มันไม่ตอบเงียบกริบจนเมื่อกี้ มันตอบมาว่าว่าไงแล้วก็กดโทรหาเลย เต้าอิงหลอดขอบคุณครับ ทุกคนนึกออกปะ คือแบบตั้งนานไม่ตอบอะ แล้วตั้งนานที่ก็ไม่ได้ไลฟ์อะ แต่พอที่ไลฟ์อะ เพื่อนมันก็อยากตอบขึ้นมาเว้ยตอบอย่างเดียวไม่เป็นไรไม่ว่าอะไรไงนึกออกไหมแต่มัน โทรมาด้วยอะ น้องนันเข้าใจพี่ปะน้องนันกดดอกไม้ให้กำลังใจพี่อยู่ใช่ปะ ทุกคนนึกออกไหม ทำไมเพื่อนมันจะต้องแบบ ฟีลเหมือนกับว่ารู้แล้วว่าแบบเนี่ย จังหวะนี้แหละต้องโทรละอยู่เนี่ย